โอเค กลับมาอีกหนึ่งวิดีโอทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงวิดีโอเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูป อุปกรณ์ถ่ายรูป เผื่อใครไม่รู้channel เราทำทั้งเกี่ยวกับอุปกรณ์เกม แล้วก็รีวิว Google Pixel ต่างๆโอ้อันนี้ Pixel เก้า ซื้อมาแล้วนี่ แล้วก็แล้วก็กล้องถ่ายรูปแล้วก็อุปกรณ์เกมต่างๆ แล้วก็ เกี่ยวกับสารคดีชีวิตนิเทศจุฬาของเราด้วยที่ทำมาตั้งแต่ สองพันสิบห้า แล้ว ที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเลนส์นี้ที่เราได้น่าจะโพสต์มาใน Community Tab ใน YouTube นานแล้ว Sony 20mm f 1.8 จะมาพูดถึงว่าทำไมเลนส์เนี้ย สำหรับคนที่ใช้ Sony กล้อง Sony แล้วอะทำไมเลนส์นี้ถึงควรเป็นเลนส์แรกที่ซื้อมันแบบ ใช้ได้หลากหลายคล่องตัวยังไง โดยเฉพาะคนที่จะเอามาทำ YouTube Channel อันนี้ assume ว่า Channel ของคุณไม่ได้เกี่ยวกับว่า wildlife photography อะไรอย่างนี้ที่จะไปถ่ายสิงโตถ่ายเสือไกลๆถ่ายช้าง ถ้าอันนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณต้องใช้เลนส์ telephoto แน่นอนอ้อลืมบอกไปว่าตอนนี้กำลังถ่ายด้วยเลนส์ Sigma ยี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด อยู่ แต่ว่าในๆวิดีโอนี้ก็เกี่ยวกับ ยี่สิบมิลลิเมตรเราจะเปลี่ยนเป็นเลนส์นี้แล้วกัน อ่าโอเค เห็นไหมกว้างกว่าเยอะเลย ยี่สิบมิลลิเมตรมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เหตุผลแรกที่เลนส์นี้ perfect มากๆก็คือ กล้อง Sony ใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีแบบโหมด crop ที่ถึงแม้เราจะ crop เข้าไปมันก็ไม่สูญเสียเมกะพิกเซลมากมายแล้ว อย่าง Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู ที่เราใช้อยู่ สามสิบสาม เมกะพิกเซลที่เซนเซอร์ ซึ่งเป็น full frame แล้วสามารถ crop ได้ คูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากลายเป็นขนาด เอ พี เอส ซี ก็ยังเหลือเมกะพิกเซลเยอะมากมาย โดยเฉพาะเวลาถ่ายวิดีโอ ซึ่งมันถ่ายมาเป็น เจ็ด เค oversample เป็น สี่ เค อยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาเรา crop เข้าไป มันก็ไม่ได้ว่า เฮ้ย จาก สี่ เค เป็น หนึ่งพันแปดสิบ อะไรแบบนี้ แต่ว่า สี่ เค แล้วก็จัดเรียงพิกเซลใหม่ด้วย Clear Image Zoom เป็น สี่ เค เหมือนเดิมจะทำให้ดู เรา map ปุ่มซูมไว้กับ นี้ ถึงเราซูมเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็น สี่ เค อยู่ แล้วก็ เลนส์นี้ก็สามารถ ทดแทนที่ได้ทั้งเลนส์ ยี่สิบ มิล แล้วก็เลนส์ประมาณ สามสิบ กว่ามิลด้วย เพราะว่าคูณ หนึ่งจุดห้า เท่า นั่นแหละเหตุผลที่ หนึ่ง เพราะว่าอย่าลืมนะ ถ้าเรามีเลนส์กว้างไว้ก่อนเนี่ย เราซูมเข้าไปด้วย Clear Image Zoom หรือว่า crop แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้เลนส์นี้เป็นเลนส์ที่ยาวขึ้นได้อะแต่ถ้าเกิดเราซื้อเลนส์อันนี้มากว้างสุดแค่ ยี่สิบแปด มิลแล้วอะ เราจะถอยให้มันกลายเป็น ยี่สิบสี่ มิล ยี่สิบ มิลอีกไม่ได้ ฉะนั้นเริ่มด้วยกว้างๆไว้ก่อนนะดีกว่า เหตุผลที่ สอง เอ ไอ Framing ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ที่กำลังมองหาเลนส์แรกอยู่อะ ความน่าจะเป็นไปได้สูงมากที่คุณจะยังไม่มีทีมงานหรือตากล้องที่คอยเดินตามถ่ายคุณ ฉะนั้น เอ ไอ Framing สามารถสร้างภาพเหมือนกับว่า เรามี <laughs> ตากล้องโยกกล้องตามเราได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เอ ไอ Framing เริ่มด้วยกัน นี่นะเราเปิด เอ ไอ Framing แล้วเวลาเราขยับไปไหนมันก็จะเหมือนแบบว่า โยกกล้องตามเราไปด้วย ทั้งๆที่เราวางกล้องไว้เฉยๆบนโต๊ะ แล้วก็เลือกได้ว่าให้ crop ใกล้กลางหรือไกล แล้วก็อย่าลืมด้วย shutter speed ต้องเพิ่มให้มันเร็วขึ้นหน่อย ไม่งั้นภาพมันจะเบลอได้ อันนี้ shutter speed ที่อยู่นิ่งๆอาจจะเป็น motion blur ที่แบบอันนี้เฟรมไม่ขยับนะถ้าแต่ถ้าเฟรมขยับปุ๊บอะมันจะดูยากทันที แนะนำว่า shutter speed คนละหนึ่งส่วนร้อยยี่สิบห้าขึ้นไป เหตุผลที่ สาม ก็คือ active stabilization แล้วก็ focus breathing compensation active stabilization อ่ะก็คือกล้องมันมีการสั่นใช่ไหม เวลาให้เราเปิดการสั่นน่ะ มันจะมีเฟรมที่ใช้ได้ข้างในเฟรมที่ถ่ายมาอยู่ดี เพราะว่ามันต้องมีขอบมีพื้นที่ให้โยกไปโยกมากันสั่นไว้นะฉะนั้นเวลาที่ใช้กันสั่นภาพก็เลยจะแคบกว่าปกติ ถ้าเกิดสมมติทุกคนซื้อเลนส์ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรมาเพื่อ vlog ทุกคนเปิดกันสั่น ภาพจะแคบกว่า ยี่สิบสี่ มิล ทีนี้เวลา vlog ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ มิลไปก็ค่อนข้างยากหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกคนซื้อเลนส์ ยี่สิบ มิลมา เปิดกันสั่นถึงภาพ crop เข้าไปแล้ว ก็ยังถือว่ากว้างอยู่ Focus Breathing Compensation ก็คือแบบว่าบางครั้งเราโฟกัสใกล้ๆ แล้วถ่ายไปไกลๆอย่างเงี้ย ภาพข้างนอกมันก็จะขยับเป็น มันเหมือนกับว่าเราซูมเข้าซูมออกเปลี่ยน focal length ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเปิด Focus Breathing Compensation ปุ๊บ มันจะ crop เข้าไปให้ละ แล้วทุกครั้งที่มีการขยับเข้าออกเหมือนซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันจะชดเชยให้ให้กันกลายเป็นภาพนิ่งๆ นี่นะ อันนี้คือเราปิดกันสั่นเลย อาจจะเห็นว่ามีขอบตรงนี้ เห็นได้ของห้องนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดกันสั่นดู อันนี้กันสั่นแบบ active นะ ไม่ได้ไม่ได้ย้ายกล้องเลยนะ อันนี้ไม่เห็นตรงนี้ละเห็นไหมของขวดแอลกอฮอล์สเปรย์เมื่อกี้ก็มองไม่เห็นแล้ว ข้อที่สี่เลนส์กว้างถึง ยี่สิบมิลลิเมตรก็ยังใช้ถ่ายคนได้ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเอ้ยถ่ายคนต้องแบบ แปดสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แต่ว่า environmental portrait ก็มี สามสิบห้า มิล แต่ว่า ยี่สิบ มิลอาจจะยากหน่อยใช่ไหมเพราะพวกเราคุมสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัว subject ไม่ได้ แต่ว่าไปไปมาๆก็กลายเป็นว่า เฮ้ย ตอนแรกเราไม่ชอบ ยี่สิบ มิลในการถ่ายคนเลย เดี๋ยวนี้เริ่มชอบ เริ่มแบบคุ้นเคยกับมันแล้ว มันเริ่มแบบว่า มันเริ่ม work กับเราแล้ว ถ่ายแบบ extreme environmental portrait ได้เลย แบบใส่อะไรมาหลาย ๆ อย่างให้เห็นในเฟรมเลย แล้วก็ถ่ายคนให้คนเป็น subject ที่โดดเด่นในเฟรมก็ยังได้ มันอาจจะยากหน่อยในการถ่ายคนด้วยเลนส์กว้างขนาดนี้ แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกเลนส์ใช้ถ่ายคนได้ แม้แต่กล้องดาวเทียมก็ยังถ่ายคนได้ <laughs> ข้อที่ ห้า ปุ่มต่างๆ การควบคุมต่างๆ บนเลนส์ เลนส์นี้มี aperture ring ที่เราสามารถปรับได้ให้มันเป็นแบบคลิกก็คือปรับกึกกึกกึกหรือว่า declick หมุนเลื่อนๆอะไรก็ได้ ถ้าคลิกก็จะเป็น f หนึ่งจุดแปด f สอง f สองจุดแปด อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้า declick อะเราจะปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ f หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอมาก เวลาเราอยากจะปรับ exposure ในวิดีโอให้มืดหรือสว่าง มันจะได้ไม่เห็นเป็นขั้นขั้นขั้นแต่มันจะค่อยๆเปลี่ยน นอกจากนั้นก็ยังมีปุ่มปรับ manual focus auto focus แล้วก็มีปุ่ม custom อยู่บนเลนส์อีกอันหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวเราเราใช้เป็นปุ่มที่ทำให้เริ่มหรือหยุดการใช้ เอ ไอ framing ข้อที่ หก f หนึ่งจุดแปด มันดีมากในการที่เราใช้ถ่ายที่แสงน้อย รูรับแสงเลขยิ่งน้อยก็แสดงว่ารูรับแสงเปิดได้กว้างมาก เปิดได้กว้างก็แสดงว่าเราสามารถให้แสงเข้ามาโดนเซนเซอร์ได้ในที่แสงน้อยมากกว่าเลนส์ที่สมมติ f สองจุดแปด ก็แปลว่าเลขใหญ่รูเล็ก แล้วแสงน้อยเนี่ยดียังไงใช่ไหม ถ้าแสงน้อยเราก็ไม่ต้องเปิด shutter speed นานเพื่อให้ถ่ายรูปได้คมๆ สมมุติจะถ่ายรูปคนเต้นอยู่ในงานเลี้ยงตอนกลางคืน สมมติมีเลนส์ f สามจุดห้า f สองจุดแปด เราอาจจะต้องใช้ชัตเตอร์ที่นานหน่อยเพื่อให้รูปสว่าง ถ้าจะเอาชัตเตอร์เร็วรูปสว่างด้วย อาจจะต้องเพิ่ม ไอ เอส โอ ซึ่งทำให้มี noise ก็คือจุดๆๆๆหยาบๆในรูปได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเลนส์ที่รูรับแสงกว้างถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ย เราก็สามารถใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่สั้นได้เพื่อให้แสงเข้าเยอะ เพราะมันไม่ต้องเปิดรับนานใช่ไหม shutter speed สั้น รูปก็จะเบลอน้อยลงเวลาคนเต้น ภาพก็จะแบบเห็นหน้าชัด ปรับ ไอ เอส โอ ลงมาให้ต่ำๆได้ ไอ เอส โอ ยิ่งต่ำ noise ก็จะยิ่งน้อย ภาพก็จะชัดมากขึ้น ข้อที่ เจ็ด เลนส์นี้สามารถโฟกัสได้ใกล้มากๆ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ อันนี้แบบ จะชน จะชนเลนส์มันกล้องแล้ว นี่นิ้วแล้วนะ อ่ะ ให้ดูว่าโฟกัสได้ใกล้เท่าไหน การที่โฟกัสได้ใกล้สามารถทำให้เราครีเอทีฟกับการถ่ายรูปเราได้ เคยเห็นใช่ไหมเวลาที่ถ่ายรูปคนแล้วถ่ายด้วยเลนส์กว้างอะเลนส์ ultra wide อะไรเงี้ย บางคนก็จะยื่นนิ้วมาใกล้ๆกล้องบ้าง มันจะแบบดูแบบ distort จนน่าสนใจอะนึกถึงโจโจ้แล้ว <laughs> ข้อที่ แปด เลนส์นี้มี weather sealing ก็คือแบบทนทานกับสภาพอากาศอะฝนตกมาอาน้ำไม่เข้ามาก ทนหิมะ ทนฝุ่นอะไรแบบนี้ไม่ไม่เข้าไปข้างใน element ของเลนส์ แล้วมันเป็นเลนส์ที่ทำโดย Sony เองอะมันก็อุ่นใจกว่าหน่อย ตอนแรกเราจะซื้อ Sigma ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ แล้ว แต่ว่าเห็นหลายคนรายงานมาว่ามันไม่กันฝุ่นดีเท่า Sony หรือว่าเลนส์อื่นๆ เราก็เลยโอเค Sony ก่อนดีกว่า แล้วก็เลนส์นี้ก็ถูกกว่า ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เพราะมันเป็น ยี่สิบแปดเจ็ดสิบ และเบากว่า อาจจะนอกเรื่อง ข้อที่ เก้า Image Quality เลนส์นี้คมมากๆ แม้แม้กระทั่งแบบใช้ f หนึ่งจุดแปด wide open ก็ยังคมอยู่ ขอบจอก็ยังเออใช้ได้ ยิ่ง stop down มาแบบ เอฟ สี่ อะไรแบบนี้ก็ยิ่งแบบคมกริบอะอันนี้เป็นเลนส์ G ด้วย ไม่ใช่เลนส์ จี เอ็ม ไม่ใช่ G Master เลนส์ G ราคาเท่านี้ คมเท่านี้ดีมาก พูดถึงราคา นั่นแหละคือข้อเออ ข้อสิบพอดีเลย ราคาดีมาก เราซื้อมาได้ลดราคาเยอะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ เพราะแบบอ่ะถ้าไปซื้อกับช็อป Sony มันก็ไม่ได้มีลดบ่อยขนาดนั้น แต่ว่าอันเนี้ยซื้อร้าน Sony ใน Shopee มันลดทุกเดือนอยู่แล้ว เราประหยัด ซื้อมาไม่ถึงหมื่นอะเอาจริง ซึ่งแบบเลนส์ full frame เลนส์ Sony G ไม่ถึงหมื่น แล้วแบบทำได้หลายอย่างขนาดนี้ ข้อเสียมันแบบ เอาจริงอาจจะไม่ข้อเสียด้วยซ้ำ นี่คือเลนส์ hood ที่มากับเลนส์ Sony อันนี้ เราอยากให้มันมีรูข้างบนอย่างเงี้ย ที่เอาไว้ปรับ เอ็น ดี filter จะได้ใส่เลนส์ hood ไปด้วยได้ แล้วปรับ เอ็น ดี filter ได้ เลนส์ของ Sony ที่ทำที่มีเลนส์ hood แบบเนี้ยก็คือ Sony ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ G Master สอง f สองจุดแปด นะ Mark สอง อันนั้นสะดวกมากเพราะว่าตอนนี้เราใส่ เอ็น ดี filter อยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถใส่เลนส์ hood ได้ เพราะว่า เราปรับ N D filter เรื่อยๆ เอาจริงเราคิดข้อเสียอื่นไม่ออกแล้วอะก็นั่นแหละคือวิดีโอนี้ ขอบคุณมากๆที่ดูถึงตอนนี้นะ แล้วก็อย่าลืมไลค์และ subscribe แล้วก็ดูวิดีโออื่นๆของเราด้วย เราทำวิดีโอหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่เรื่องกล้อง ไม่ใช่แค่เรื่องเกม ไม่ใช่แค่เรื่องมือถือ ไม่ใช่แค่เรื่องนิเทศจุฬาขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า